กุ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 
โอ้
ตึง
มีเอฟเฟกต์ด้วยนั่นมีตั้มด้วย
ตัง ปึ้ง
มีปึ้งด้วย
นี่แน่
มีคูกด้วย
เปรี้ยงบัง
เอา
จะ
มีแต่เอฟเฟกต์ทั้งเรื่องเลย
จึ กลม
ไม่มีเนื้อ
กึ
เนื้อเรื่องไม่มีเลย
กะ
โอ้โห
กว่า
มีควักด้วย
กัง
มีกั้งด้วย
ปัง
มีป้างอีก
ตะ
โอ้
ดง
มีดงด้วย จบแล้วเหรอ
กา
มีขาด้วยกูตกใจหมดเลย
คิดว่าแกโชคดีแล้วสินะ
มีบทพูดด้วยอย่าเลียนแบบฟรีเซอร์อย่าเลียนแบบฟรีเซอร์อย่าเลียนแบบฟรีเซอร์พอ
โชคดีแล้วสินะ
กูตกใจตรงคอง นี่แหละเออนี่ต่ำด้วย
ปึ้ง
มีปึ้งด้วย
นี่แน่
มีคูกด้วย
เปรี้ยง บัง
เอา
จะ
มีแต่เอฟเฟกต์ทั้งเรื่องเลย
จึ กลม
ไม่มีเนื้อ
กึ
เนื้อเรื่องไม่มีเลย
กะ
โอ้โห
กว่า